มาเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เจ้าเศรษฐีมาเฮ็ดงานตีป่าครับผม สวัสดีเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะครับผม พี่น้องมาลุยงานมื้อนี้ งานเคลียร์ลิงป่างานตีป่าครับผม งานเบิกป่าปลูกอ้อยพี่น้อง เจ้าเศรษฐีก็มีงานเรื่อยๆอยู่ครับช่วงนี้บ่ได้ขาดจักเทื่อดอก ก็มีพอได้เฮ็ดครับผม มีพอได้ลุย มีพอได้สู้ โอ้ แต่กระทงอยู่แง่ๆแต่ละ ไป ตีปลาก่อนกินข้าวง่ายพี่น้องก่อนกินข้าวเช้า ลุยซะก่อน ยังบ่ฮ้อน ดังอีดแอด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  ต่อหลายพี่น้องต่อไม้เก่าหลายครับเจ้าตัดไม้ออกแล้วเหลือตอไว้บัดนี้โอ้ย ต่อหลายครับ ต่อใต้ดินก็สิงัดยากแหน่จักหน่อย มันสิงัดยากกว่า ไม้ต้น สายงัดสายจกอย่างเดียวครับมื้อนี้ มัน งัดจนดากกอง งัดจนดากกองหมดแล้ว อืม ต่อพี่น้องหลายอีหลีต่อ ต่อเก่าอ่ะ เผาถ่านนี่ดีคักแล้วพี่น้องเอ้ย แต่อยากได้ถ่านนี่โอ้สุดยอดเลยล่ะครับป่านี่ ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนขายถ่านนี่ได้หลายบาทอยู่แล้วนี่ โอ้ขยันเผาวะ เจ้าเศรษฐีก็ งัดต่อ เอาล้มล้มไปเบิ่งแหน่ล้มไปเบิ่งจากต้นแน่นั่นน่ะ งั้นแต่แต่ต่ออยู่หั่นล่ะ อู้ยมดแดงหลายครับพี่น้อง มดแดงมาหลายแท้ คือคือคักคัก โอ้โหโอ้โห
เอาเนี่ยพ่อ
ไมโคร
พ่อปลาสมัยเก่าได้เนาะ
เออ
โอ้ดินใหม่บ่งามปานยังบ่เนี่ย
กินไม่ก็งามโพดแล้ว
คือการ์ตูนคือบ่ให้เขามาตัดไปขาย
เอาเพิ่นก็สิตัดไปเฮ็ดฟืนเฮ็ดถ่านเพิ่นนั่นล่ะเจ้าของนาเพิ่น
เออ อ๋อ เฮ้เขา เฮ้เขามาตัดไปขายใจดินใหม่อะเนี่ย
สิเผาถ่านเผาหยังไปซั่นล่ะ
เออบ่อันไปขายโรงงานเนี่ย
อืม
ไม่เป็นจะพันเนี่ย
อืมจักแล้ว นี่แต่เจ้าของนาเพิ่นพู้นแหล้ว
โอ้รถสภาพดีเนาะ ข้างล่าง โอ้แต่นี่บ่กินเนี่ยมาเนาะ
ฮะ
รถบ่ได้รถน้ำน้ำเค็มตัวเนี่ย
บ่
รถรถต่างจังหวัดบ่คือแถวกรุงเทพเนาะ
อันนี้ รถคันนี้มาจากเชียงใหม่นี่ รถเหนือ
เว้ยมันแต่นี่บ่กินเนี่ยว่ะ รถเนี่ยเทียบอยู่เว้ย แดงครึ่งแล้วเนี่ย
อืม
น้ำเข้ม
เลือกเลือกเอาอยู่เลือกเอารถอั่นบ่อั่นมาทางน้ำเก็บ
เออ
บ่ไหวคัสซีพวกเฟรมมันไปเบิดแล้ว
เออ เอ็กเอ็มตัวนี้เนาะ
เอ็กซ์ เอ็ม เอ็ม ขีดแปด เฟรมเฟรมตั้งตรงกลางตัวที่สอง
รถแรก รถสองบ่
แม่น ตัวที่สามนี่เป็นเฟรมถาด ตัวสุดท้าย ก็สิก็สิขึ้นเป็นขีดสิบ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวกลาง
ปักแท่นปัก
เฟรมตั้งเออเฟรมตั้ง
เออตัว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 ถ่ายไม่ได้พี่
ตัวสุดท้ายเป็นเฟรมถาดที่เป็นสามเหลี่ยม
เออเออสามเหลี่ยม ตัวนี้แล้วเขาเขาใส่ดีตัวนี้
เขาก็ว่าตั้งแต่ที่แรกว่าจะเอาตัวสุดท้ายเฟรมถาด เอาว่าตัวนี้ใส่ดีกว่าว่าซั่นเอาก็เลยเอาตัวนี้มา ตัวนั้นก็ซ้ำกันราคากันบ่เลย
ดูเมื่อแรกไม่ได้ป่ะเนี่ย
บ่มือสอง
เมื่อไหร่
นี่ล้านเจ็ด
มา โอ้ยมาเยี่ยมรถเนาะ
บ่ บ่มีหม้องเชื่อม
ไม่ชั่วโมงเลย
หมื่นเจ็ด
โอ้มันใส่ได้หลายมือโยกก็เบีย
เออ เออ
เขาสอบ เขาเกินกูเบีย
เฮ็ดไปแต่งไปซั้นล่ะ
สอบง่าย
เฮ็ดไปแต่งไปซั้นล่ะ <chuckles>
โอ้ยบ่ห่างง่ายเด้อ
เออ
กูเบียมันโอ้มันทนดีเด้
เออ
เคยขับอยู่
อืม ขับแมคโครเป็นบ่เนี่ย
เป็นอยู่
เฮ็ดงานอยู่ไสนี่
ไปมาแลดอ้อย
โอ้ มาแล่นอ้อย
เลยเห็นจอดล้อเขาตัดอยู่
โอ้
เลยเห็นพวกเลยแรงยาง
โอ้ หาลูกน้องอยู่ว่าหั้นหาบ่ได้
ว่า
หาคนขับแมคโคร เลย เลยได้ไทบ้าน เลยได้ เลยได้ไทบ้านเจ้าของนี่ล่ะ มาขับ
ภาพแบบง่ายเลย ไอ้ตัก
โอ้โอ้
ข้อ
อันนี้ก็บ่ เลาก็ตีป่าก็บ่ทันได้เก่งปานใดนี่ ก็พอเฮ็ดไปซั้นล่ะ ค่อยฝึกค่อยเฮ็ดไปก็เก่งเองดอก
เนี่ยงานชั่วโมงบ่เนี่ย
งาน งานชั่วโมงนั่นล่ะ แต่ว่าเหมา เป็นงานเหมา
ว่า
เหมาชั่วโมงเพิ่นแล้ว มันก็เลยบ่ซีเรียส
เท่าไหร่
เพิ่นบ่อันนั้น
เออโอ้ยบาทชั่วโมงแล้วยังก็ต้องเพิ่นแต่ความที่เขาบ่นั่นแต่ความ
ถึงถึงเรามันบ่เร็วปานใดนะ
เออ
เราเฮ็ดบ่เร็วปานใดก็บ่กินเปรียบเพิ่นนะ
เออชั่วโมงชั่วโมงเท่าไหร่
ชั่วโมงสองพันห้า
แพงบ่ ว่าพัน
โอ้ย บ่มีแล้วซุมื้อ
โอ้ยแต่ก่อนมันบ่แพงเนาะ
เออ
ว่าพันหาพันหนึ่งเนี่ยตะกี้เนาะ
อ๋อ นี่น้ำมันมื้อละสามสี่พันเนาะ ลองเบิ่งซั้นแหล้ว
เออ สามพันก็ได้ร้อยลิตร
อืม
สามพันได้ร้อยลิตรหกพันเนี่ยสองร้อย
เออ แต่เมื่อวานเฮ็ดเบิดน้ำมันสี่พันเนี่ยเมื่อวานน่ะ
เออเป็นชั่วโมง
แปดชั่วแปดชั่วโมง
แปดป่ะ ประมาณนี้ละ
เฮ็ดงานแปดชั่วโมงเมื่อวาน มื้อนี้ก็สิประมาณสี่พันก็สิแล้วดอก ตอมันหลายเมื่อวานนี่ โอ้ มีแต่ตอใหญ่ใหญ่งัดขึ้นพู้นน่ะ พู้นน่ะ โอ้ย
ให้โดนบ่แข็งมาไหนเนาะ
บ่ บ่เท่าใด บ่ถึงเชิงแข็ง
เออ
แต่ว่ามันก็ตอใหญ่มันก็งัดยากแหน่จักหน่อย เด้แข้วหัก แก้มหัก เมื่อวานน่ะ
โอ้ช่วงล่างมันดีเลย แต่ว่าโซ่อยากผมแน่นอนนึงแล้ว
คายออกเดะน่ะ บ่ได้มันตึงแรงน่ะ
เออ ไปลงไปแผนดีกว่า
ดีเบิด
โอ้ช่วงล่างมันดีเลย
เป็นรถคัดเกรดไหม รถ อั่น บริษัทเขาเฮ็ดห้าปี แล้วเขา
เออ
เขาเอาออก เขาก็เอารถเขาใหม่ รถ เป็นรถบริษัทมีทะเบียนกันนี่ เฮ็ดงานพวกถนนพวกอิหยังจั่งซี้นะ
เออบ่ค่อยส้มเลย
แม่น ชั่วโมงมันเลยหลาย เพราะว่าเขาวอร์มเครื่องเบิดมื้อเบิดค่ำน่ะ
เออ แม่ก็จอดนอนเปิดแอร์นอนแล้วบอกคนขับ
เอ อ เขาวอร์มเครื่องบัดนี้ชั่วโมงมันเลยหลาย
บางทีจอดรอจอดยัง แล้วบริษัทเนาะ
อืม
มันฮอดแล้วก็ติดเครื่องรอแล้ว
อืม
น้ำมันมันหลายเนาะ
อืม แต่อย่างอื่นก็โอเคเบิดเนี่ย ดากนี่ก็ใหม่เบิดเดะนี่ ไปหารถเจ้าของอีกเดะนี่
เออ
kobelco เนี่ย เออ เบื้องหลังมันเนี่ย ส
ไอ้ยา
ติ๊กเกอร์เนี่ย
ไอ้ยา
โอ้ย
งานหลายอยู่บ่
ดาก ดากหลาย งานก็พอมีเรื่อยเรื่อยอยู่ วันนี้ก็ว่าสิเฮ็ด ให้มันแล้วไปงานดินต่อซั้นเดะ วันนี้ต้องเอาให้แล้วล่ะ ว่างานดินเพิ่นก็ท่าอยู่ ก็พอได้เฮ็ดนี่ล่ะ น้าเจ้าคนบ้านใด
ไปอยู่พูดสาแก้ว
โอ
ไป้ มาซื้อรถพ่วงแลน
อยู่มัน
แลนกับขับอยู่
โอ้ เจ้าขับรถ อั่น อ้อยเข้าโรงงานแม่นบ่เนี่ย
เออ
โอ
ไปซื้อรถ้มาแลนรับจ้างเพิ่น
โอ้ ๆ ๆ ๆๆ
ซื้อรถพ่วง
ครับ ครับ
สามที่มันข่อยขับได้ครับ ดูทิป มันมีตัวตัวตัว เอส เอ็ม
ตัว ตัว เอ็ม ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายข่อยข่อยบ่เอาข่อยเอาตัวท็อปให้ลูกพี่ซื้อตัวท็อปให้
ตัวท็อป เออ
ข่อยแค่เจ็ดชั่วโมงลูกพี่ก็ซื้อให้ข่อยไหม
เออ
ก็ลงข่อยเองงานหนัก
เออ ๆ ๆ
มันตักตักดินในบ่อวัดมือ
เออ อา ครับ
เอาซ่านี่มาบ่รอด
โอ้ รถจีนเนาะ
ไอเอ็ดไว้สองร้อย ฝาสูบน้ำดันเปลี่ยนเครื่องไม้กระดานนี่คือเก่า
อ้าว คือเป็นจั่งซั้น
อย่าไปหาซื้อเด้อ
เออ
ซานี่สองร้อย
เออ
น้ำดันตัวมิซู
น้ำดัน โอ้
มันแต่มันดีอย่างหนึ่ง มันเปลี่ยนเครื่องให้เลย ข้าวเดียว โอ้แต่ว่าขับดีไว้ดีเบาดี
ไปครับ
แล้วสุดท้ายแล้วก็มาซื้อคือเขาโอเบคือเขา
พัก พักกินข้าวก่อนพี่น้อง